ศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ และโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์มานพ สีเหลืองค่ะ นักศึกษาเคารพ
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเรียนพาณิชย์สันติราษฎร์เนี่ยแหละแล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่เลยนะคือว่าไอ้ความรู้ที่เรียนมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 ที่ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเลยเนี่ยผมอยากจะ ไม่เอามันเลยแล้วมาเริ่มต้นที่นี่สันติราษฎร์ผมก็เลยมาถามอาจารย์ที่รับสมัครที่เนี่ยว่า อาจารย์ครับที่นี่มีสาขาอะไรบ้างครับผมอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ อาจารย์เขาบอกว่ามี เลขา มีการตลาดมีคอมพิวเตอร์มีบัญชีผมบอก ผมเห็นเพื่อนๆผมเวลามาเรียนสายวิทย์แล้วมันดูเท่ตอนสมัยผมเรียนม.4 นะผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องเลือกสาขาที่มันดูเท่ที่สุดในพาณิชย์สันติราษฎร์ตอนนั้น เขาก็บอกว่าสาขาที่เท่ที่สุดนะแล้วก็ดูเจ๋งที่สุดเลยนะคือบัญชี แต่มันเรียนยากนะน้อง ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ผมก็เลยตัดสินใจเรียนบัญชีครับ ก็เป็นที่มานะที่ผมได้เรียนบัญชีมาจนจบมาเป็นอาจารย์สอนบัญชีก็เพราะว่า ด้วยตอนนั้นอายุประมาณ15มั้งอยากเท่อยากเรียนอะไรที่มันเจ๋งที่สุดก็เลยเลือกเรียนบัญชีก็ เวลาเราเรียนจบบัญชีมาเนี่ยเราจะต้องอยู่ในวิชาชีพบัญชีนะครับสมมติว่าทุกคนเรียนจบป.สบัญชีแล้วอยากจะต่อบัญชีต่อผมอยากจะแนะนำว่าให้เราไปเรียนต่อบัญชีดีกว่า ผมเชื่อว่าวิชาบัญชีเนี่ยมันทำให้เราหางานได้เยอะ และถ้าเกิดเราจริงจังกับมันเราก็จะไปใน ปลายทางที่ดีได้นะ คราวนี้เรามาดูวิชาชีพบัญชีนะว่าเวลาเราจบบัญชีมาเราจะทำอาชีพอะไรได้บ้างตามนิยามของพรบการบัญชี 2547เขาระบุว่าการบัญชีหมายถึงการทำบัญชี คำว่าการทำบัญชีก็คือเรามักจะมุ่งเป้าว่าเราเรียนจบบัญชีมาเราก็จะเป็นพนักงานที่จดเดบิตเครดิตอยู่ในสำนักงานอยู่ในบริษัทต่างๆใช่ไหมอันนี้เราเรียกว่าผู้ทำบัญชี แต่คำว่าผู้ทำบัญชีนั้นยังหมายถึงว่า คนที่ทำบัญชีแต่ว่าเราลองนึกดูในบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมีพนักงานบัญชีกี่คนฮะ มีกี่คน พนักงานบัญชีในบริษัทเนี่ย ผมเคยทำงานบัญชีให้กับบิ๊กซีนะครับมีพนักงานบัญชีประมาณ20คน ผมคือ1ใน20ที่นั่งทำบัญชีให้กับบิ๊กซีแต่ถามว่าคนที่มีหน้าที่ทำบัญชีจริงๆเลยคือเป็นผู้ออกงบและเซ็นว่าตัวเองเป็นคนรับผิดชอบของงบการเงินนั้นมีคนเดียวเรียกว่าผู้ทำบัญชีส่วนผมหรือคนอื่นเพื่อนผมเนี่ยเขาเรียกว่าพนักงานบัญชีเท่านั้นเองเรียกว่าผู้ช่วยผู้ทำบัญชี ดังนั้นเวลาเราเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยเราคงจะได้เป็นแค่ผู้ช่วยก่อนนะครับยังเป็นผู้ทำบัญชีไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราไปขึ้นทะเบียนเวลาเราจบตรีบัญชีแล้วเราไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ทำบัญชี คือมีหน้าที่ จัดทำงบการเงินแล้วก็บอกด้วยว่าเราเป็นคนทำ รับผิดชอบถ้าเกิดงบมันไม่ดีงบมันผิดเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบไปนะอันนี้คือผู้ทำบัญชี ต่อไปนะฮะการสอบบัญชีก็คือมีหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบงบการเงินของผู้ทำบัญชีแสดงความเห็นว่างบการเงินที่ผู้ทำบัญชีทำมาเนี่ยมันถูกต้องสมควรไหมนะฮะ ชีวิตที่ หลากหลายชีวิตที่ชอบลุยๆเนี่ยควรจะเหมาะการเป็นผู้สอบบัญชี แม้เราไม่ได้เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแต่เราอยู่ในสำนักงานตรวจสอบบัญชีเราก็สามารถทำงานเป็นตรวจสอบได้นะคือชอบชีวิตตื่นเต้นชอบเดินทางชอบไปจับผิดคนอื่นเขาชอบไปคุยกับเขาเนี่ยเหมาะกับการทำตรวจสอบบัญชี แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบคุยกับคนอื่นเลยชอบนั่งอยู่กับโต๊ะชอบอยู่กับเอกสารวันๆไม่ค่อยอะไรไม่ชอบแต่งหน้าแต่งตาทำหน้ามุ้ยๆอะไรนะเหมาะกับการเป็นผู้ทำบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีต้องคุย ต่อไป บัญชีบริหารบัญชีบริหารก็มักจะเป็นผู้บริหารที่เขาจะเข้ามาบริหารคำนวณต้นทุนกำไรของบริษัทแต่ว่าจะกำหนดราคาขายอย่างไรจะกำหนดต้นทุนอย่างไรจะบริหารยังไงให้ต้นทุนต่ำนี่คือบัญชีบริหารส่วนมากก็เป็นผู้บริหาร หวังว่านักศึกษาในห้องนี้คงเคยเรียนวิชาบัญชีเพื่อการจัดการหรือยังฮะ เคยเรียนแล้ว หรือบางทีอาจจะเรียกว่าบัญชีบริหารก็แล้วแต่ว่าจะเรียกกันไปนะอันนี้ก็จะใช้ความรู้ทางด้านบัญชีบริหารเนี่ยมาเป็น ด้านการบัญชีบริหารต่อไปด้านที่4คือการวางระบบบัญชีเนี่ย คนที่จะมาวางระบบบัญชีได้นะฮะก็ควรจะต้องรู้เรื่องบัญชีอย่างถ่องแท้และใครคือผู้ที่จะรู้เรื่องบัญชีอย่างถ่องแท้ก็คือคนที่เคยทำงานด้านทำบัญชีมาก่อนหรือเคยทำงานทางด้านตรวจสอบบัญชีมาก่อนเขาจะรู้ระบบบัญชีต่างๆเมื่อเขามีความรู้แล้วเขาก็สามารถที่จะวางระบบบัญชีให้กับบริษัทที่เปิดใหม่ได้ ดังนั้นคนที่จะวางระบบบัญชีได้ต้องมีประสบการณ์มาถึงทำได้ ต่อไปบัญชีภาษีอากรก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านภาษีให้คำปรึกษาทางด้านภาษีต่างๆนะฮะ แล้วก็บัญชีทางด้านการศึกษาก็เป็นพวกครูอาจารย์ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนพวกนี้นี่คือ6ด้านนะที่สภาวิชาชีพเขากำหนดมา ในห้องนี้นี่กะจะทำอาชีพอะไรกันบ้างฮะ ผมเดาได้เลยนะ อาชีพแรกทำบัญชีทุกคนก็มุ่งเป้าไปที่ทำบัญชี ใช่ป่ะ หรือตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบถ้าตรวจสอบเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้แฟนผมมาพูดนะฮะว่าชีวิตการตรวจสอบเป็นไงบ้างแล้วทำยังไงให้มันมีรายได้ดี อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันยังมีบางคนที่ทำงานตรวจสอบแล้วยังจนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีบางคนที่ทำงานตรวจสอบแล้วรวยมาก ส่วนมากเรามักจะได้ยินว่าทำงานตรวจสอบแล้วรวยใช่ไหมไม่เคยมีใครมาบอกแล้วทำงานตรวจสอบแล้วไม่รวยไม่มีหรอก แต่มี เพราะเขามีใบประกอบวิชาชีพเป็นผู้สอบบัญชีไงแต่เขาไม่มีใครมาจ้างเขามาเซ็นงบอ่ะเขาจะรวยได้ไงฮะ เดี๋ยวค่อยคุยตอนท้ายนะ อ่ะโอเคนะฮะนี่6อาชีพนะถามว่า6อาชีพนี้ผมทำอาชีพอะไรมาบ้างทำอันที่1มาแล้วทำบัญชีผมเบื่อมากทำบัญชีทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดลูกจ้างมาทำงานให้ 2-3 เท่าอีก ผมก็ไม่มีวันหยุดเลยผมก็เบื่อวันๆก็นั่งอยู่กับโต๊ะเวลาทำงานเสร็จต้องทำหน้าตาว่ายุ่งๆเหมือนแบบ งานไม่เสร็จนะกลัวหัวหน้าจะรู้ว่าว่างแล้วเดี๋ยวเอางานมาให้ <laughs> ลักษณะเงี้ยนี่คือหน้าที่ของผู้ทำบัญชีเราจะพยายามทำหน้ายุ่งๆยุ่งๆว่าทำงานไม่ทันทำงานไม่ทันจริงๆแอบเล่นคอมพิวเตอร์อยู่แต่ไม่ให้เขารู้ แล้ว มันก็วันๆไม่ได้คุยกับใครผมเลยไม่ชอบมานั่งทะเลาะอยู่กับเอกสารตัวเลขไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะไปคุยผมก็เลยไม่ชอบผมก็เลยออกจากการเป็นผู้ทำบัญชีไม่อยากทำ คราวนี้พอออกจากทำบัญชีผมไปทำตรวจสอบบัญชีต่อ ตรวจสอบบัญชีผมก็ชอบนะได้ไปคุยกับคนนู้นได้คุยกับคนนี้ แต่ก็อีกอะผมไม่ชอบงานเอกสารผมก็เลยลาออกจากการเป็นทำงานด้านตรวจสอบบัญชีบัญชีบริหารผมไม่เคยทำ เพราะผมไม่เคยเป็นผู้บริหาร วางระบบบัญชีเคยวางระบบให้กับบริษัทแห่งหนึ่งกันไปทำวางผังบัญชีให้กับเขาก็เคยทำอยู่ภาษีอากร ก็ไม่เคยทำนะแล้วก็สุดท้ายแล้วอาชีพของผมหลักๆก็คือด้านการศึกษาและเทคโนโลยีการบัญชีก็คือเป็นอาจารย์และเป็นครูมาตลอด น่าจะเป็นครูแล้วอาจารย์มาตลอดประมาณสัก18 ปีได้ ประมาณ18 ปีนะฮะ อยู่ในโรงเรียนพาณิชย์ก็ประมาณสัก10 กว่าที่ได้นะไม่พอใจที่ไหนผมลาออกเลย <laughs> คือมันเลือกได้ สมมุติมีใครอยากจะเป็นครูไหมพอเรียนจบต.ตรีเนี่ยที่เนี่ย มีใครอยากเป็นครูไหมฮะ ไม่มีไม่มีก็ไม่พูดต่อนะฮะ การที่มาตรฐานการบัญชีไม่ดีหรือมีน้อยเนี่ยมันทำให้เวลาพนักงานทำบัญชีออกมาเนี่ยมันทำให้นักลงทุนหรือผู้ที่จะลงทุนในบริษัทต่างๆเนี่ยดูแล้วผิดพลาด ดังนั้นตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นไปเนี่ย มาตรฐานการบัญชีจึงเกิดขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ปี 40 เนี่ยแหละ อันนี้ผมกำลังพูดถึงที่มานะฮะว่า มาตรฐานการบัญชีของเราที่ดีๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 40 ตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนี่แหละงบการเงินมันไม่แสดงผลการดำเนินงานที่แท้จริง พอปี 40 มาเรื่อยๆมาตรฐานบัญชีก็จะเริ่มเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเพิ่มมาเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในปี 54 ในปี 54 เปลี่ยนแปลงเหตุผลก็เพราะว่าเมื่อเช้าอบรม KEC แล้วใช่ไหมฮะ อ่ะ อ๋อบางกลุ่มใช่ไหมฮะโอเคคือเรารู้กันใช่ไหมฮะว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่สังคมอาเซียนปี 58 แล้ว มันเขาจะพูดกันว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับภาษาเพราะว่าอีกหน่อยจะมีชาวต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจกับเราแล้วเราอาจจะไปทำธุรกิจกับต่างชาติ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามันมีการทำธุรกิจระหว่างกันเนี่ย เวลาที่ต่างชาติจะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยควรจะต้องมีงบการเงินเนี่ยที่มันเหมือนต่างชาติด้วย เข้าใจนี้ไหมฮะ คือถ้าเกิดประเทศอังกฤษมาตรฐานเป็นยังไงเนี่ยรูปแบบหน้าตาเป็นยังไงเราควรจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเพื่อให้คนต่างประเทศประเทศอังกฤษเนี่ยที่เขาอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเวลาเขามาอ่านงบการเงินเนี่ยเขาอ่านได้เข้าใจง่ายว่ามันมีหลักการมาตรฐานเดียวกัน ดังนั้นในปี 54 เนี่ยประเทศไทยเล็งเห็นว่างบการเงินของประเทศไทยเนี่ยหรือคนที่เรียนบัญชีในประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องเรียนตามมาตรฐานการบัญชีสากล ก็คือให้มันเป็นมาตรฐานการบัญชีเหมือนกันเลยเพราะในอนาคตปี 58 จะเข้าสังคมอาเซียนแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่มีความ มีปัญหากับการอ่านงบการเงิน คราวนี้เรามาดูนะฮะว่า ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนมาตรฐานบัญชีไปเป็น2อันนี้แล้ว IAS กับ IFRS เนี่ยนะฮะ มันเป็นมาตรฐานการบัญชีสากลที่ต่างชาติเขาใช้กัน เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้แล้ว ที่ประเทศไทยเนี่ยมีสภาวิชาชีพบัญชีออกมาตรฐานบัญชีมานะฮะแต่เขาอิงตามมาตรฐาน2ตัวนี้ คราวนี้ไอ้มาตรฐาน2ตัวนี้เนี่ยมันมีประเทศไหนเขาใช้บ้าง ประเทศพวกนี้ฮะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะใช้มาตรฐานการบัญชีที่เป็นสากลเนี่ย เราเห็นว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะฮะอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์สเปนเนี่ย นี่อยู่ทางยุโรปนะฮะฮ่องกงเนี่ยเอเชียและออสเตรเลียเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยเขาก็ใช้มาตรฐานการบัญชีสากลแล้ว แคนาดาอินเดียไทยใช้ปี54ก็คือเมื่อปี54ที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการยกเครื่องเปลี่ยนมาตรฐานการบัญชีแบบเยอะมากเลยนะฮะเหตุผลที่เราเปลี่ยนปี54ก็เพราะว่าเราต้องการให้มาตรฐานการบัญชีของเราเนี่ย มันเป็นสากล คนอื่นเข้าใจง่ายนะฮะเราก็เลยเปลี่ยนมาในขณะที่เม็กซิโกก็จะเปลี่ยนในปี55นะครับและอเมริกาจะเปลี่ยนปี58มีใครสงสัยไหมฮะว่าทำไมอเมริกาถึงจะต้องเปลี่ยนทุกปี58เลยจริงๆแล้วประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้วอะ สงสัยไหมฮะ เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเขามีมาตรฐานการบัญชีของเขา ที่เขาทำขึ้นมาไว้ใช้เองเรียกว่า US GAAP และอเมริกาก็เลยเล็งเห็นว่าที่ตัวเองเคยใช้มาตรฐานของตัวเองเนี่ยนะเขาเล็งเห็นว่าถ้าเราใช้มาตรฐานการบัญชีที่มันเหมือนกันหมดเลยทั่วโลกเนี่ย มันจะทำให้เป็นประโยชน์กับนักลงทุน เขาก็เลยยอมที่จะเปลี่ยนในปี58ให้เป็นมาตรฐานการบัญชีสากลเหมือนกัน แล้วก็จะ มีผลที่ผมบอกไปนะสังคมอาเซียนก็จะเข้ามาด้วยดังนั้นมาตรฐานบัญชีมันควรจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน คราวนี้มาดูประโยชน์เมื่อกี้พูดไปแล้ว ประโยชน์ของการที่ มีมาตรฐานการบัญชีที่เป็นสากลเหมือนกันทั่วโลกเนี่ยประโยชน์ที่หนึ่งก็คือ เป็นที่ยอมรับของนักลงทุนต่างชาติ ไหนใครตอบได้บ้างฮะทำไมมันถึงเป็นที่ยอมรับในของนักลงทุนต่างชาติ ใครตอบได้ได้คะแนนเพิ่ม ทำไมเราใช้มาตรฐานการบัญชีที่เป็นสากลแล้วเหมือนกับต่างชาติแล้วเนี่ยทำไม ถึงเป็นที่ยอมรับแก่นักลงทุน เราเข้าใจว่านักลงทุนมันเกี่ยวอะไรกับงบการเงิน นักลงทุนเกี่ยวอะไรกับงบการเงินนะ ก็คือ เอาตังค์อ่ะโอเคเอาตังค์พูดอะไรมา เขาว่าไงฮะ
อ่ะตอบเลยค่ะลูก ตอบเลย
ทำไมเราปรับเปลี่ยนงบการเงินของเรา อ่ะพี่โอ๊ต
พี่ว่า
เพราะว่านักลงทุนเขาจะตัดสินใจลงทุนเนี่ยเขาจะใช้วิจารณญาณจากงบการเงินเขาจะดูผลประกอบการงบการเงิน
ครับโอเคฮะอันนี้
ถูกต้อง
ถูกต้องฮะ
ได้คะแนนเพิ่ม
ได้คะแนนเพิ่มนะฮะ รู้จักทุก Five นะ คือ Big Five เนี่ยเป็นบริษัทสำนักงานตรวจสอบบัญชีข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดของโลก เป็นบริษัทตรวจสอบบัญชีที่ใหญ่ที่สุดเลย ใครที่เข้า Big Five ได้ต้องเป็นคนที่เก่งมากเลยถึงจะเข้าสำนักงานตรวจสอบบัญชีขนาดใหญ่ได้ และไอ้ Big Five เนี่ยมันจะอยู่ทุกๆประเทศเลย ผลปรากฏว่าแต่ก่อนมี Big Five มีผู้สอบบัญชีของบริษัทเนี้ยหนึ่งใน Big Five อยู่บริษัทหนึ่งซึ่งในบริษัทเนี้ยนะชื่อบริษัท Arthur Andersen มั้งซึ่งมีพนักงานบัญชีตรวจสอบบัญชีเนี่ยทั่วโลกมีเป็นหลายพันหลายหมื่นคนเลย ผลปรากฏว่าเขาไปรู้ว่าไอ้คนนี้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยไปเผาเอกสารของบริษัทเอนรอนเพื่อตกแต่งตัวเลข เขาสั่งปิดบริษัท Arthur Andersen บริษัทตรวจสอบอันนี้เลยนะ จนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีการเรียกว่า Big Five แล้ว เรียกแค่ Big Four พอ เพราะว่ามีแค่คนคนเดียวในบริษัทที่มันไม่ดีอ่ะ มันเลยทำให้คนที่ดีในองค์กรอ่ะต้องถูกปิดบริษัทไป และคนพวกนี้ก็กระจายไปอยู่ในบริษัทตรวจสอบ Big Four ที่เหลือ ดังนั้นนักบัญชีมีผลสำคัญมากต่อฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศหรือของโลกเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนจัดทำงบการเงิน ดังนั้นเวลาเราเรียนบัญชีกันมาเราต้องคิดว่าเราเป็นคนสำคัญมากที่จะทำงบการเงินให้คนอื่นเห็นและเชื่อในงบการเงินที่เราทำจะบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีรูปแบบการจัดทำงบการเงินอยู่ด้วยกัน2แบบ คือในอดีตที่ผมเป็นนักบัญชีมาตลอดเลยนะจนถึงปี 54 นะ เวลาเราเรียนบัญชีกันเนี่ยมันจะมีแบบเดียวเลย ใช้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดใช้เหมือนกันหมด แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะ เรียกว่า PAE กับ NPAE บางคนก็เรียกว่า N เป้กับเป้ หรือบางคนก็เรียกน้องเป้ก็แล้วแต่นะ มันก็เรียกอย่างนี้แหละนะ คือมันเป็นยังไงบ้าง แบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะ ส่วนที่1เราเรียกว่ากิจการที่มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะเนี่ย ก็คือเป็นกิจการที่เป็นบริษัทมหาชน เป็นบริษัทที่มีผลต่อคนที่เป็นสาธารณะ เช่น บริษัทประกันภัย เปิดบริษัทประกันภัยมาแล้วเนี่ย เวลาบริษัทประกันภัยเจ๊งเนี่ยจะมีผลต่อคนที่ไปซื้อประกัน อย่างเงี้ย มันเป็นสาธารณะไง ถ้าเกิดธุรกิจมันแสดงผลการดำเนินงานไม่ดี อาจจะทำให้คนทั่วไปคนสาธารณะเนี่ยรู้สึกว่าได้รับผลเสียกับการที่เขาทำงบการเงินมาไม่ดีนะ เขาก็เลยบอกว่าบริษัทที่มันเกี่ยวข้องกับสาธารณะ เช่นบริษัทประกันภัยธนาคาร บริษัทประกันชีวิต บริษัทมหาชน พวกนี้ถือว่าคุณเนี่ยทำงบการเงินขึ้นมาแล้วมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก แล้วถ้าเกิดคุณทำงบการเงินผิดพลาดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนจำนวนมากเลย เช่นนักลงทุน เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มของบริษัทพวกนี้นะ ต้องทำงบการเงินอย่างเข้มงวด ทำแบบยังไงดี โอเค ทำแบบมาตรฐานชุดใหญ่ คือมาตรฐานชุดใหญ่คือมีกรอบมีมาตรฐานแบบเข้มงวดให้คุณจะต้องทำให้มันดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำไม่ดีแล้ว เวลาคุณโชว์งบให้กับสาธารณะดูเนี่ย สาธารณะดูงบของคุณแล้วเนี่ย มันไม่ดีอาจจะทำให้สาธารณะตัดสินใจผิดพลาดได้ และเมื่อตัดสินใจผิดพลาด มันผิดพลาดแบบกลุ่มชนกลุ่มใหญ่ เขาเลยบอกให้พวกนี้จะต้องทำมาตรฐานให้มันรัดกุม ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นกิจการขนาดเล็กก็คือไม่มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะ เช่น อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ที่ผมพูดกล่าวไปเมื่อกี้เนี้ย <laughs> พวกธนาคารไม่ใช่ ไหนใครยกตัวอย่างได้บ้างฮะอะไรบ้างที่มันไม่ใช่อะไรบ้างที่มันเป็น NPAE กิจการส่วนตัวโอเคเช่น ร้านตัดผมร้านตัดผมไม่เกี่ยวกับสาธารณะแม้จะไปตัดหัวให้คนหลายหัวหลายสาธารณะแต่ว่ามันไม่ได้มีผลต่อคนนักลงทุนทั่วไปนะ งั้นร้านโชห่วยสาธารณะไหมฮะ สาธารณะ งั้นถามหน่อยถ้าเกิดบิ๊กซีเนี่ยเป็นร้านโชห่วยเป็นร้านขายของใช่ไหม ร้านบิ๊กซีเวลาเป็นร้านขายของเป็นสาธารณะไหม บิ๊กซีโลตัส เป็นยังไงฮะไหนช่วยอธิบายหน่อย แต่ผมไม่ได้พูดถึงกิจการขนาดใหญ่นะในหัวข้อเนี้ย ผมบอกมีส่วนได้เสียต่อสาธารณะนะ <laughs> เมื่อกี้จะตอบอะไร
เพราะว่าเราเป็นคนซื้อเราจะสามารถเข้าหาเขาได้ แต่ว่าอย่างประกัน ชีวิตนี่คือ เหมือนกับว่ามาลงทุนกับเราแล้วเราก็วิ่ง เขาวิ่งถึงเขาเขาก็ต้อง ให้เป็นที่รองรับ แต่อย่างบิ๊กซีเนี่ย มันเป็นเหมือนกับเป็นห้างที่ว่าเราสามารถเดินเข้าออกไปซื้อของได้สามารถเลือกร้าน อย่างอื่นก็ได้สามารถได้
ก็ใกล้เคียงนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันผมพูดให้ฟังเลย บิ๊กซีขายของเนี่ยแม้เขาจะขายของให้คนสาธารณะจริงอยู่แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับนักลงทุนทั่วไป คราวนี้ผมบอกว่าบิ๊กซีมันน่าจะเป็นสาธารณะด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้บิ๊กซีโลตัสอะไรพวกนี้ ถ้ามันเป็นบริษัทมหาชนเนี่ย มันจะต้องเข้าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วเพราะจำได้ไหมฮะในกลุ่มนี้มันคือบริษัท มหาชนบริษัทจดทะเบียน เวลามันทำงบการเงินออกมามันจะต้องไปขายหุ้นให้กับชาวต่างคนทั่วไปใช่ไหมมันเกี่ยวข้องกับสาธารณะดังนั้นถ้าเกิดบิ๊กซีโลตัสมันไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่ม PAE แต่ถ้าเกิดเป็นสมมุตินะ Family Mart ขายของเหมือนกันแต่ว่า Family Mart ไม่ได้ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Family Mart ก็ต้องอยู่ในกลุ่มนี้ ถือว่าไม่ได้มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะเพราะไอ้คำจำกัดความของส่วนได้เสียสาธารณะคือเป็นบริษัทมหาชนเป็นบริษัทจดทะเบียนเป็นบริษัทประกันภัยเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่เป็นสาธารณะ ถ้าเกิดไม่เข้าข่ายในหัวข้อหนึ่งเป็นหัวข้อสองเลย โรงเรียนล่ะ โรงเรียน เป็นหนึ่งหรือเป็นสองฮะเป็น PAE หรือ NPAE สองเพราะอะไรฮะแต่โรงเรียนก็สอนคนสาธารณะนะ โรงเรียนไม่ได้เป็นมหาชนถูกป่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจดูงบการเงินไงก็อยู่ในสอง ชุดใหญ่คือ ข้อหนึ่งนะฮะเรียกว่า PAE ชุดเล็กเรียกว่า NPAE สรุปนะปัจจุบันเรามีรูปแบบการทำงบการเงินอยู่ด้วยกัน2แบบแล้วนะฮะ กระแสเงินสดจะต้องอยู่ใน PAE ดังนั้นบริษัทมหาชนต้องทำไหมฮะงบกระแสเงินสดต้องทำถือว่าเป็นอยู่ในมาตรฐานชุดใหญ่ ส่วน NPAE นั้นถือเป็นกิจการขนาดเล็กที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะดังนั้น NPAE ก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ทำงบกระแสเงินสดครับดังนั้นก็ตัดงบกระแสเงินสดออกไป สำหรับ NPAE ตอนนี้นักศึกษาเรียนมาถึง การบัญชีชั้นสูง2ยังฮะ เรียนแล้วผมถามหน่อย <laughs> การบัญชีชั้นสูง2เนี่ยไอ้เนื้อหาการบัญชีชั้นสูง2คือการจัดทำงบการเงินรวมใช่ไหม อ่ะ พอเดาได้ไหมว่าไอ้งบการเงินรวมเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ใน PAE หรือ NPAE N ทำไม N ต้องมีเหตุผลนิดนึง งบการเงินรวมนี่มันดูยิ่งใหญ่นะบริษัทที่มีบริษัทลูกบริษัทร่วมเนี่ยต้องเอาสุดท้ายพอสิ้นปีเอามารวมกันแล้วจะทำงบการเงินรวมออกมาชุดเดียว ให้เห็นผลการดำเนินงานที่แท้จริง ทำไมใช้ N นะฮะ บอกผิดโอเค
เป็น P เพราะว่ามันจะต้องรวมทั้งสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขา ทำงบรวม
แล้วทำไมมันเป็น N? ทำไมมันเป็น PAE มันไม่เกี่ยวว่าไม่มีสำนักงานใหญ่หรือสาขา มันเกี่ยวที่ว่า เพราะว่าไอ้บริษัทใหญ่ส่วนมากมันเป็นมหาชน ใช่ป่ะแล้วมันเป็นมหาชนเป็นบริษัทขนาดใหญ่พอมันเป็นขนาดใหญ่เสร็จเนี่ยมันก็ต้องมีบริษัทเครือข่ายของมันใช่ไหม มันก็เลยจะเข้าสู่ PAE นะดังนั้นเวลามันที่งบการเงินรวมมันเป็นก็เพราะว่ามันมักจะเป็นบริษัทมหาชนนั่นเอง คือเราไม่ได้ดูที่ใหญ่หรือไม่ใหญ่ถูกป่ะฮะเราไม่ได้ดูที่บริษัทใหญ่หรือไม่ใหญ่จะเป็น NPAE หรือ PAE เราดูที่ว่ามันเป็นส่วนได้เสียต่อสาธารณะหรือไม่ เรื่องที่3นะที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์เนี่ยถ้าเกิดเป็นกิจการ NPAE กับ PAE ต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าเป็น PAE เนี่ยมันจะค่อนข้างเคี่ยว ทำตามมาตรฐานค่อนข้างเยอะดังนั้นกรณีเป็น PAE เนี่ยนะฮะ เวลาเรามีสินทรัพย์ถาวรอยู่ในบริษัทเนี่ยเราจะต้องตีราคาเป็นสินทรัพย์ใหม่ทันทีเช่นผมมีที่ดินราคาล้านหนึ่งผมปรากฏว่าตอนนี้ที่ดินของผมเนี่ยมีรถไฟฟ้าวิ่งตัดผ่าน ผมปรากฏราคาที่ดินสูงมาก ผมจะต้องตีราคาที่ดินของผมเนี่ยให้เป็นตามราคาณปัจจุบันเลยถ้าเกิดเป็นกิจการชุดใหญ่นะถือว่าเราจะต้องตีราคาสินทรัพย์ให้มันเป็นณปัจจุบันเนี่ยนะที่บอกว่าตีราคาสินทรัพย์เนี่ยนี่คือการตีราคาสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น PAE นะแต่ถ้าเกิดเป็น NPAE ไม่ต้องตีราคาสินทรัพย์ใหม่ซื้อมาล้านหนึ่งก็บันทึกล้านหนึ่งไปตลอดเลยถือว่าให้มันง่ายแล้วลดต้นทุน ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากถ้าเกิดเป็น NPAE ต่อไปนะฮะถ้าเป็น PAE ให้คิดด้อยค่าหมายความว่าถ้าสินทรัพย์มันด้อยค่าเช่น อะไรดีนะ ผมมี ตึกแถวอยู่ตึกแถวหนึ่ง มันแต่ก่อนมันอยู่ที่หน้าป้ายรถเมล์เลย พออยู่ที่หน้าป้ายรถเมล์เสร็จไอ้ตึกแถวตึกนี้ก็มีแต่คนอยากจะมาเช่าตึกผมเพื่อขายของปรากฏวันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าให้เปลี่ยนป้ายรถเมล์ไปอยู่อีกแถบหนึ่ง ถามว่า ราคาตึกของผมตอนนี้มันจะลดลงมา ลดแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะให้คุณคิดด้อยค่าเลยนะสินทรัพย์ตึกแถวของคุณเนี่ยให้มันราคาลดลงตามปัจจุบันเลยถ้าเกิดเป็นกิจการชุดใหญ่นะขนาดใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็น NPE แม้มันจะด้อยค่าก็ไม่ต้องคิดด้อยค่าหรอกเพราะว่า มันยากไปคุณทำกิจการขนาดเล็กแล้วคุณไม่ได้ทำให้มันมีผลกระทบต่อสาธารณะงบการเงินคุณไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจของคนอื่นนะคุณก็ทำแบบง่ายๆก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดด้อยค่าไม่ต้องตีราคาสินทรัพย์ใหม่เอาแบบง่ายๆง่ายๆก็ลดต้นทุน ง่ายดีผ่านนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น NPE ก็เหมือนกัน แต่จุดที่ต่างกันคือตรงนี้ฮะ ถ้าเป็น PAE เนี่ยไม่ทราบอายุนะก็ไม่ต้องตัดจ่าย แต่ถ้าเกิดเป็น NPE ถ้าไม่ทราบอายุให้ตัดจ่าย10 ปี เข้าใจทราบอายุหรือไม่ทราบอายุใช่หรือเปล่า คือเช่นผมมีลิขสิทธิ์มีอะไรดี โอเค ยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมมีวิดีโอของผม วิดีโอของผมถือเป็นลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตร มันคือสินค้าทางปัญญาของผมใช่ไหมผมทำเพื่อหาผลประโยชน์ใช่ไหมฮะถามว่ามันเป็นลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์รู้ได้ไงเป็นลิขสิทธิ์ทำไมไม่ใช่สิทธิบัตร แล้วสิทธิบัตรคืออะไร ลิขสิทธิ์ก็คือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะวรรณกรรม การอัดคลิปวิดีโอผมในการสอนนั้นถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เรียกว่าลิขสิทธิ์แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสิทธิบัตรก็จะเป็นพวกงานวิจัยคิดค้นยารักษา พิสูจน์ขึ้นมาใหม่ได้อะไรเงี้ยเรียกว่าสิทธิบัตรมันจะต่างกันคราวนี้ถ้าเกิดพูดถึงวิดีโอของผมเนี่ยเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ของผมเนี่ยถ้าเกิดผมยังไม่รู้ว่าวิดีโอของผมมีอายุกี่ปีเนี่ยจะทำยังไงดีฮะ ถ้าผมยังไม่รู้ว่าไอ้วิดีโอของผมเนี่ยมันจะใช้งานได้นานแค่ไหนยกตัวอย่างนะเราอัดวิดีโอเรื่องอะไรกันอยู่นะตอนนี้ เรื่องอะไรฮะ ภาษีซื้อต้องห้าม เดี๋ยวเรื่องแรกเลยที่ผมจะลงนะเรื่องภาษีซื้อต้องห้าม เวลาเราเรียนหนังสือเราไม่ค่อยได้เจอมันหรอกแต่เวลาทำงานเนี่ยมันมีความสำคัญกับอาชีพนักบัญชีมากเลยภาษีซื้อต้องห้ามผมกำลังจะทำไปให้กับเขา ผมรู้ไหมว่ามันจะมีอายุยืนยาวแค่ไหนไอ้วิดีโอเนี้ยใครตอบได้บ้างว่ามันจะรู้ได้ไงว่าจะมีอายุถึงเมื่อไหร่ รู้ไหมฮะ เมื่อไหร่มันจะขายไม่ได้แล้ว เมื่อที่มาตรฐานการบัญชีออกมาใหม่แล้วมันบอกว่าไอ้ภาษีซื้อต้องห้ามที่ผมอัดวิดีโอมันไม่ใช่เป็นไปตามทฤษฎีที่ผมอัดแล้วเนี่ย ตอนนั้นแหละของผมเนี่ยมันก็จะเท่ากับหมดอายุของผมไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะบอกว่าใช้ได้อยู่ไม่มีมาตรฐานออกใหม่มากระทบแปลว่าจะใช้ไปได้ตลอดเวลาเลยหากินได้ตลอดดังนั้น ถ้าลิขสิทธิ์ของผมเนี่ยผมไม่ทราบอายุของมันเนี่ย ผมก็ไม่ต้องตัดจ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็น NPAE นะ แม้ไม่ทราบก็ต้องตัดจ่ายแค่10 ปีถือว่าให้มันมีอายุแค่10 ปีเท่านั้น ของผมเป็นอะไรของผมเป็นอะไร ของผมเป็น PAE หรือ NPAE ผมก็เป็น NPAE อยู่แล้วเผลอๆไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ <laughs> เพราะผมไม่ได้จดทะเบียนเป็นอะไรเลยไงฮะใช่ป่ะอันนี้ผมแค่เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆ อ่ะคิดด้อยค่านะสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยถ้าเกิดเป็นชุดใหญ่ให้คิดด้อยค่าด้วยว่าถ้าเกิดมันเสื่อมสภาพลงเสื่อมค่าลงนะให้คิดด้วยเช่นวิดีโอของผมเนี่ยถ้าเกิดผมเห็นว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยให้คิดด้อยค่าเลยแล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนมาตรฐานการบัญชีแล้วนะก็ให้มันเท่ากับศูนย์เลยมันไม่มีค่าแล้ว มันต้องทำใหม่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดเป็น NPAE นะ เมื่อได้มันมาจะไม่ทราบอายุของมันให้ตัดจ่ายเลย10 ปี แม้ไม่ทราบว่าจะมีอายุเท่าไหร่ให้ตัดจ่ายแค่10 ปีให้มันมีอายุแค่10 ปีเท่านั้น จบกันแล้วพอมันตัดจ่ายแค่10 ปีดังนั้นก็เลยไม่มีหัวข้อการด้อยค่าของสินทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีการตัดจ่ายอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหม NPAE ตัดจ่าย ก็ไม่ต้องด้อยค่าแล้วมันตัดจ่ายอยู่เรื่อยๆเวลาที่เราเอามาตรฐานสากลมาใช้เนี่ยมันจะมีผลอะไรบ้างเป็นปัญหาที่ตามมาข้อแรกเลยนะ ก็คือว่ามาตรฐานสากลเนี่ยมันมีความยุ่งยากก็คือว่าคนที่เป็นพนักงานบัญชีหรือคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็จะเกิดความสับสนแล้วว่าของใหม่ของเก่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยอันนี้เป็นความยุ่งยากเลย ต้องตามข่าวให้ทันเพราะว่าถ้าเกิดเราตามข่าวไม่ทันเราอาจจะจัดทำงบการเงินที่ไม่ถูกต้องได้ 2ภาษาที่ต่างกันอาจจะทำให้ตีความต่างกันเช่นต่างประเทศเขาใช้คำศัพท์เนี้ยคนไทยเอามาตรฐานเขามาแปลและมาตีความอย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้มันเป็นงบการเงินที่ไม่เหมือนกัน3กิจการขนาดเล็กเนี่ยยังไม่มีความพร้อมมีบุคลากรและมีเงินทุนน้อยเนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะการเปลี่ยนแปลง4กิจการขนาดใหญ่ แม้เป็นกิจการขนาดใหญ่แต่ไม่เข้าตาม PAE ก็ต้องจะทำแบบ NPAE ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาแสดงงบการเงินที่ไม่แท้จริงก็ได้ นี่คือปัญหาที่ตามมาหลังจากที่เราใช้มาตรฐานการบัญชี สากล สุดท้ายอนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไงฮะ จำได้ไหมฮะว่าตอนปี 54 เราจะมีมาตรฐานการบัญชีเราจะมีรูปแบบบัญชีอยู่กี่รูปแบบ 2 PAE กับ NPAE ถูกป่ะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเอามาใช้แล้วปี 54 ปี 55 เนี่ยเขาพบว่ามันมีปัญหาจากการใช้เขาก็เลยบอกว่าในอนาคตประเทศไทยก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะฮะ1เป็น PAE และ2เป็น NPAE โดย NPAE นั้นแบ่งออกเป็นขนาดใหญ่และขนาดเล็กด้วย แบ่งย่อยอีกแล้วแปลว่าอีกหน่อยในไม่ช้าในอนาคตเนี่ยเวลาเราจะจัดทำบัญชีเนี่ยนะ ต้องไปดูก่อนว่ากิจการเราเนี่ยเข้าตามข่ายไหนแล้วก็ใช้มาตรฐานตามเกณฑ์3เกณฑ์นี้เลยซึ่งมันจะยุ่งยากมากกว่าเดิมเยอะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าเราจะต้องทำบัญชีตามที่สภาวิชาชีพกำหนด จบ
ขอเสียงตบมือต้อนรับค่ะ
เอาเลยนะฮะ อาชีพแรกเนี่ย ผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่ผู้ทำบัญชีก่อนนะฮะ ผู้ทำบัญชีเวลาจบปวสไปทำบัญชีมาเนี่ย ชีวิตจะเป็นยังไง <laughs> ชีวิตเป็นยังไงเนี่ยผู้จบบัญชีปวสมาเนี่ยทำงานยังไง
ก็สำหรับพี่นะคะจบปวสไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นด้วยการที่จะไปทำงานเป็นพนักงานบัญชีในบริษัท หรือจะไปเป็นพนักงานบัญชีซึ่งทำงานในสำนักงานบัญชีพี่ก็เลยเลือกที่จะไปทำงานในสำนักงานบัญชี
เดี๋ยวขอเท้าความหน่อย เข้าใจคำว่าทำงานในสำนักงานบัญชีกับ ในบริษัทไหมฮะ เข้าใจว่าไงฮะ
เข้าใจว่าไง
โอเคทำงานในบริษัทก็เป็นแค่เราเป็นพนักงานบัญชีทำบัญชีให้กับบริษัทนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในสำนักงานรับทำบัญชี เราก็จะไปทำบัญชีให้กับอีกหลายๆบริษัทที่เขามาจ้างเราใช่ไหมคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาทำงานบัญชีอยู่ในสำนักงานรับทำบัญชีก็คือเขาเข้าไปทำเนี่ยเขาจะทำบัญชีที่หลากหลายเพราะธุรกิจที่เขามาจ้างเราเนี่ยมันก็จะมีในธุรกิจที่เยอะมากเช่น
ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีทั้งธุรกิจที่ให้บริการซื้อมาขายไป
ทำอะไรบ้าง
โรงงานอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเจอหมดเลยในที่อยู่ในสำนักงานบัญชี
เจอหมดเลยเพราะว่าบริษัทพวกนี้มาจ้างคุณเจี๊ยบทำเพราะไอ้บริษัทพวกนี้มันเป็นกิจการขนาดเล็กเขาไม่อยากจะจ้างพนักงานบัญชีของเขาเองเขาเลยมาจ้างสำนักงานรับทำบัญชีเนี่ยทำและเขาคนนี้เป็นพนักงานรับทำบัญชีอยู่ในบริษัทแห่งนี้ เขาได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการมาทำอยู่ในบริษัทแห่งนี้ที่ทำบัญชีที่หลากหลายช่วยตอบหน่อย คุณได้ประโยชน์อะไรบ้างที่คุณมาทำงานอยู่ในสำนักงานเนี่ย
สำหรับประโยชน์ที่ได้นะคะก็คือว่าหนึ่งละเราเนี่ยจะได้รู้ระบบบัญชีของบริษัทเนี่ยทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นการทำในระบบการเงินซื้อขาย